You know I'm gonna get.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับเฮียหม่อง Channel นะครับเชฟทัวร์บ้านนอกนะครับ ก็วันนี้นะครับ เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ ได้รับพรพิเศษนะครับ จากบุคคลท่านหนึ่งนะครับผม ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญนะครับ ที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ของกลุ่มนะครับผม รักอากงนะครับเซียนแปะโรงสีนะครับผม วันนี้ก็ได้รับ อของนะครับของพิเศษนะครับที่ซึ่ง เข้าไปในกลุ่มนะครับผม ได้เล่นเกมนะครับ แล้วก็ได้โพสต์เกี่ยวกับ เกี่ยวกับการที่ ตัวเรานะครับเคารพศรัทธานะครับ เซียนแปะโรงสีนะครับผมแล้วก็ผมก็ได้ ได้รับรางวัลตรงนั้นด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วรางวัลนะครับ รางวัลที่ได้ก็คือเป็นรางวัลที่เขามอบเป็นรูปนะครับอากงนะครับ พร้อมกรอบรูปนะครับจำนวนห้ารูปนะครับ จำนวนห้ากรอบนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่พิจารณาของ ของของของเจ้าของนะครับ หรือว่าเป็น กลุ่มนะครับ ก็คือ แต่ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ก็คือฮีเหลียงนะครับผมฮีเหลียงได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับ ผมมานะครับจำนวนสามรายการนะครับ เพราะว่าที่จริงแล้วผมเข้าร่วมกลุ่มนะครับ เล่นเกมนะครับเนาะ เล่นเกมมาหลายครั้งแล้วครับ ก็คือก็ไม่มีบุญวาสนาที่ท่านอากงนะครับ ที่จะให้ผมครอบครองตรงนี้นะครับณ วันนี้นะครับผมก็ได้รับพรจากอากงแล้วนะครับ ซึ่งต่อไปข้างหน้านะครับ ผมจะได้ นำในส่วนของผ้ายันต่างๆนะครับ เอาไว้บูชานะครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ทั้งด้าน การทำงานนะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ผมวันนี้ดีใจมากๆนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับฮีเหลียงนะครับ มากๆเลยนะครับ ที่ส่ง รูปอากงนะครับ แล้วก็ยันมาให้ผมนะฮะผมจะเอานำติดตัวไว้นะครับ ไปปฏิบัติหน้าที่ต่อชุมชนต่อตำบลตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องเลยนะครับ ผมได้มาสดๆเลยนะครับ ขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะฮะ นะครับ ดีใจมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมนะครับ ออยากเข้าไปไหว้สักการะบูชานะครับเซียนแปะโรงสีนะครับ ก็สามารถไปได้นะครับ ศาลนะครับ ชื่อศาลนทีนะครับ ทองศิรินะฮะตั้งอยู่ตำบลบ้านกลางนะครับ อำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็แต่ช่วงนี้นะฮะช่วงนี้ศาลปิดอยู่นะครับ เพราะว่า เกิดนะครับโรคโควิดนะครับ ทางศาลก็เลยปิดปรับปรุงแล้วก็หยุด ให้การเข้าเคารพบูชานะครับผมมาดูนะฮะ นี่ฮะ ดูท่าน <laughs> ดูดูเฮียเขาเพ็กมาให้อย่างดีเลยนะครับ แกะเลยนะครับ ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้รับยันอากงนะครับ แต่มาพามนี่ โอ้โหนะครับ ดูท่านแพ็คมาให้อย่างดีเลยนะฮะ ขออนุญาตเก็บกล่องนะครับ แกะเลยนะฮะ ซึ่งขอขออนุญาตนะครับ เท้าความนิดนึงนะครับ เมื่อก่อนผมอะก็เคยเล่นพระอยู่เนาะ แล้วก็ไปเจอรูปอากงเนี่ย คือบอกตามตรงเลยนะครับ คือผมไม่ได้ศรัทธาหรือไม่ได้อะไรเลยนะฮะ คือได้เข้ามือมาก็แบ่งให้คนรู้จักกันไปนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหตุอะไรดลใจ จู่ๆก็มีความรู้สึกว่าศรัทธาอากงขึ้นมานะครับ ก็เลยหา หาผ้ายันนะครับ หารูปอากงมานะฮะ เชื่อไหมครับว่าเพื่อนๆว่าก่อนหน้านี้ผมไม่มีรูปอากงเลยนะฮะ ไม่มียันไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมใช้กระดาษ เอ สี่ นะฮะ กระดาษ เอ สี่ แบบปริ้นที่ทำงานผมเนาะ กระดาษ เอ สี่ เอารูปอากงมาวางที่ Word แล้วครับ ปริ้นออกมาแล้วก็ตัดตัดตัดติดไว้ตรงที่คอมทำงานผมอะ คือผมปริ้นออกมาเยอะมากนะครับ เอาแจกให้เพื่อนที่ทำงาน แจกให้พี่โต๊ะข้างๆบ้าง เอาติดไว้ ดูความศรัทธาของผมนะครับผม มาดูเลยนะครับตึม โอ้โห เดี๋ยวนะ แป๊บนึง รู้สึกสัมผัสแบบขนลุกเลยนะ ผมว่านี่นะครับ ขอบคุณเฮียเหลียงมากเลยนะครับ มาณโอกาสนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะ ที่จริงอ่ะ ผมอ่ะ โพสต์ขอแค่รูปอากงรูปนี้ครับ แล้วก็เฮียเหลียงก็ได้ตอบโพสต์มาเนาะ ท่านได้ตอบโพสต์มา ท่านบอกเนี่ย ให้ทั้งหมดนี้เลย ซึ่งแบบโอ้โห แบบดีใจครับ <laughs> โคตรดีใจเลยนะฮะ นะครับ ดูรูปอากงยิ้มนะฮะ ท่านปลาปลื้ม บ่าท่านปลาปลื้มมากเลยนะครับ ที่ให้ผมมีบุญวาสนาต่อท่านนะครับ ให้ผมนำรูปท่านนะครับ ไปสักการะบูชานะครับ ครับ ขอพรจากอากงนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆเลยนะครับผม นะครับ แล้วก็ตรงนี้ยันนะครับผม ยันพร้อมกรอบเลยนะฮะ นะครับ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ที่หน้ารถนะครับ เป็นรถดับเพลิงนะครับ ที่ทำงานนะครับ เผื่อได้ออกเหตุออกอะไรนะฮะ ก็จะได้มีอากงนะครับ คอยติด ติดตัวหรือว่าติด ติดรถไปนะครับ ให้ความปลอดภัยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ อากงท่านใจดีนะครับ นี่นะฮะ นะครับ อันนี้ผมจะเอาไว้ห้อยติดคอไว้นะครับ กรอบสวยมากเลยนะฮะ กรอบแดงนะครับ นะฮะ นะครับ ของแท้นะครับ ที่จริงอะฮะ ถ้าอยากได้ยันแบบนี้ครับ สามารถไปที่ อ่า ไปที่ศาลได้เลยนะครับ เพราะว่าเขามีแจกเนาะ นะครับ ข้างหลังจะปั๊มว่าห้ามจำหน่ายนะครับ ซึ่งที่จริง ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้รับผ้ายันผืนนี้นะครับ มีพี่ท่านหนึ่งที่รู้จักกันนะครับ เขาให้ผมมานะครับ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีมากๆเลยนะครับ ที่ผมได้รับ ผ้ายันอากงนะครับ นะฮะ ที่ศาลนะครับ แจกฟรีห้ามจำหน่ายนะครับ ศาลานที ทองศิรินะฮะ นี่ครับ ของแท้นะครับ มีคุณวิเศษในตัวนี้เป็นยันฟ้าประทานพรนะครับ ยันฟ้าประทานพรนะฮะ ดีใจมากๆเลยครับ นะครับ ท่านใดนะครับที่อยากจะได้ยันนะครับ สามารถไปที่ศาลได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อหาไม่ต้องไปหาเช่าในเพจอื่น หรือว่าเพจตามที่ขายพระต่างๆนะครับ อันนั้นก็คือ ไม่รู้นะครับ เจตนาเป็นยังไงเนาะ แต่ถ้าท่านอยากได้ของจริงนะฮะ อยากได้ของที่อากงท่านปลุกเสกนะครับ มีคุณวิเศษในตัวนะฮะ ลูกหลานของท่านนะครับ เป็นผู้แจกให้เองเลยที่ศาลนะครับ สามารถไปได้เลยนะครับ ที่ศาลนะครับ ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ สามารถไปขอไปสักการะบูชาท่านได้นะครับ สำหรับผมนะฮะ ไม่เคยไปนะครับที่ศาล แต่เดี๋ยวถ้าหมด โรคโควิดเมื่อไหร่เนี่ย ผมหาโอกาสไปสักการะบูชาไปกราบไหว้ท่านแน่นอนนะครับ นะครับผม นะครับ สวยงามครับ นะครับ ยันนะครับ คือ คือแบบใหญ่มากเลยอะนะฮะ โอ้ ถึงไป ไปแป๊บนึงนะฮะ สาธุ โอเคนะครับ ผมฝากไว้นะฮะ กับอากงเซียนแปะโรงสีนะครับ ท่าน เป็นนะครับ เป็นผู้ใจดีนะครับ เป็นผู้ที่มอบพรพิเศษ ให้กับลูกหลานทุกๆคนนะครับ ที่เคารพศรัทธาท่านนะครับ อยาก ให้ท่านนะครับ คิดดีทำดีนะฮะ รักษาศีลนะครับ กตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาต่อผู้มีพระคุณทุกท่านนะครับ รับรองนะฮะ ชีวิตท่านจะรุ่งรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม